สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboy จ้า
ยาฮู
เย้ ได้เลิกษ์ได้งามได้ยามได้ดีแล้ววันนี้
ถูกต้องเพราะว่ามีแฟนช่องเรียกร้องกันมาอย่างอื้ออึงอื้ออึง
เหรอแฟนช่อง
ใช่
สารภาพเขาไปตามตรงเถอะว่าดองไว้
หรือคุณ แฟนช่องหรือ คุณ
แฟนช่องฉันเห็น อย่างน้อยเห็นอันหนึ่งละ
หนึ่งคน
<laughs>
ไม่แต่เชื่อได้ว่าแฟนช่องอ่ะ
แฟน ช่องอะเรียกร้องหนึ่งคน
หนึ่งคนแต่สนองนิดคุณแชมป์เนี่ย
ใช่แต่คุณแชมป์อะทุกวัน
ฉันจัดให้ทุก EP เลยจ้ะ
เออเรียกร้องทุกวันเลยคุณแชมป์อะ
อืม
อืม
นั่นก็คือ Behind the Scene ของซีรีส์ Dangerous Romance นั่นเอง
ใช่แล
เย้เ
้
บอกเลย
ว
ฮ
นะยังไม่ดูเลยส่วนตัวยังไม่ดู
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยตอนที่เราอัดเนี่ยเนาะเขาปล่อยมาจนถึงของ
ไม่ดูเหมือนกัน
EP 7แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
แต่ว่าเราจะไล่ทำไปเรื่อยๆเราคงไม่ทำรวดเดียว7 EP เนาะเพราะว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นด้วย
หรอ
อุ๊ย เกลียดว่ะ
<laughs> ก็รอดูละกันว่า
ไม่ใช่มีคนอ้นมีคน
ฮะ
ก็ไปดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าตัวเดิมหรือเปล่า
สั่งไกลๆแหละว่า มีคนสั่งไกลๆแหละว่าท่าทางวันนี้ 7 EP รวด
<laughs> ถ้าเสื้อผ้าตัวเดิมทั้ง 7อันนะก็แสดงว่า7 EP
ก็จนกว่าไม่รู้อาจไปเรื่อย
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
ๆอย่างนี้
ไปไปไป
ไปเหอะ
เลยไปดูดีกว่า
ไปดู
งั้นเราไปดูกันดีกว่าเออไป
ไป
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอ มายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มี
อ๋อ ตั้งแต่ตอนแรก
ก็ EP แรกไง
ความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวาย
Behind the Scene EP 1ไงคุณ And action.
เฮ้ย
อุ้ย ถุยจริงไหมเนี่ย
ไม่มีอะทำยังไงอะ
อ๋อไม่มีน้ำลาย
โอ้
อ๋อคือผู้กำกับอยากได้น้ำลายจริง
มาเร็ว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 
แรงมาก
นี่อมอยู่นะ
เออ
ต้องยกหลบพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดต้องกระเด้งหลบ
ซีนวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
เย็น
ชิลครับวันนี้ชิลมาก
ข้างบนใช่ข้างบนเย็นมาก
อากาศเย็นมาก
ไม่เล็ด อากาศดี ดียังไม่ตายดียังไม่ตายตอนนี้สปอนเซอร์เข้านะครับผมเข้าเป็นแอร์นะครับ
ขอได้ครับ
เนี่ยเห็นป่ะผมแบบเนี้ยน่ารัก จะตาย
เอาจริงถ้าเกิดมีโลที่ไหนอ่ะก็คือไปสร้างบ้านหลังนึงไว้ที่นั่น
สร้างไว้ข้างๆสร้างไว้ให้หน่อยสร้างไว้ให้หน่อยติดแอร์ไว้ด้วย
น่าจะ work
ยังอีก
ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดไปกินข้าว วันนี้พี่เข้าเรียนไปกี่คาบแล้วครับ
เข้าเรียนไปหลายคาบ
หลายคาบ
แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งวันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พูดเราเข้าซีนอยู่แต่ว่าก็ยังไม่พูดอยู่ดี
น่ารักเนาะ ซนอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยรู้สึกเขินคู่นี้ทำไมยืนซ้อนกันแล้วเขิน
ผมว่า อาจจะแค่บังเอิญเค็มมาก็ได้
โอ้ไม่หรอกมั้ง
เดี๋ยวดีมากเลย
เราก็เหี้ยไปด้วย
ล้มแต่เช้าล้มแต่เช้าเลย
สบายงั้นเดี๋ยวม่อนบอกว่าม่อนยังไหว
พูดตอนไหน ไม่ต้องขนาดนั้นเลยถ้ามาแล้วก็ไม่กลับมาแล้วนะเราเล่นเราเล่น
โอ้ ฉากมาก
ไม่ฉีก
ซีนนี้
แต่กูเผา
จึ๊บ อย่าคายนะอย่าคายนะ
อย่าคายนะ
อย่าคาย
ติดจริงกูฉีก
เราติดพอติดไปบายนิดนึง
พวกกูอะ ไม่ฉีกหรอก แต่พวกกูเผาเว้ย
เฮ้ย
จะเป่าทำไมวะแม่งอยู่ไม่นิ่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อันนี้ไม่มีป่ะ
ถ้ามึงปล่อยนะ
ไม่มีไม่มี
กูฉีก
เป่าจังเลย
เ
โอ้
เก่งเหรอ
เอ้ยเขาขอโทษพี่
เพิร์ธ สมมติว่าถ้าวันหนึ่งมึงโดนบูลลี่ในโรงเรียนวิธีการรับมือ
โอ้โหมันมีหลายวิธีอย่างเช่นถ้ามันนึกดีๆมันก็อาจจะมีเรื่องการเจรจา ถ้าเจรจาแล้วยังไม่ยอมอีกเราก็อาจจะต้องลุกขึ้นสู้อาจจะแบบไม่ได้ใช้กำลัง
อาจจะเป็น
ใช้แบบวาจาในการพูด
ใช้เหตุผลหรือบางทีมันอาจจะมีวิธีนึงเคยได้ยินสุภาษิตแบบหมาเห่าอย่าเห่าตอบ แล้วแบบปล่อยผ่านไปเลยปล่อยนิ่งใส่ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงเราก็ปล่อยไปเราก็ทำให้ถูกดีที่สุดอาจจะเป็นวิธีที่ดีก็ได้
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้
อะไรอ่ะ
เธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะ
ก็คือเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ชื่อน้องชื่ออะไรนะที่โดน เผาเนี่ยในเรื่องชื่ออะไรนะ เออ
ออโต้
ออโต้เลิกกินน้ำแดงก็ไม่มีใครมาบูลลี่แล้ว นะเห็นป่ะตั้งแต่เลิกกินน้ำแดงไม่มีการบูลลี่เกิดขึ้น เพราะช่วงที่โดนบูลลี่อ่ะออโต้ถือน้ำแดงตลอด
อ่าอ่า
แสดงว่าน้ำแดงอ่ะ แก๊งนั้นไม่ชอบน้ำแดงแค่นั้นแหละ
มีผลใช่ไหม
ไม่แกงนั้นเป็นลูกกอก
ก็เห็นน้ำแดงก็คืออยากกินอย่างงี้
เออ
แต่ขัดใจมากเบื้องหลัง EP 1ทำไมไม่มีฉากจูบ
เดี๋ยว มันเพิ่งเริ่ม
ยังไม่มีไงก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
จะรีบไปไหน
อ้าวไม่ใช่ฉากที่นี่เหรอที่แบบว่าจะถ่ายคลิปอะ แล้วก็พุ่งไปจูบเลยอย่างนี้
ยัง
ไม่ใช่คนละอัน อันนั้นอีกรอบนึงไม่ใช่เหรอ
อันนั้น EP
อ้าวเหรอรอบสองเหรออ่าโอ
นู่นแน่
เอออัน
EP 2
เค
นั้นอีกรอบนึง
EP 3 นู่น
ใจชื้นใจชื้น
อะไรอะไรของเธอเนี่ย
อยากให้มีอยากให้มี
เอ้า
แต่ดูท่าทางแบบว่า ใน เขาเรียกอะไรอ่ะในกองถ่ายเนอะ
เออเออ
น่าสนุกเนอะแบบว่า
เพราะมันเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยคิดดูแล้วกันมันจะเป็นยังไง
วายป่วงพูด
เออ
มันดูตลกอ่ะ
เลยจ้ะ
เด็กผู้ชายตั้งห้าหกคนน่ะรวมตัวกันอยู่ในนั้นน่ะ
โอ
เอ้อ น้องวิว ก็ยังยกมาด้วย
น้องวิวคือไม่ได้พูดอะไรจ้ะ
เออวิวบอกแล้วว่าวิวไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดอะไรเลยเข้าฉากเข้าทุกฉาก
ถูก
แต่ไม่มีบทพูด ก็ EP 1มันแค่จังหวะที่ตัวกังไอสายลมไปแอบถ่ายคลิปแล้วไปฟ้องอาจารย์ไงมันยังไม่ได้ฉากจูบ
อ่า จำได้แล้วจำได้แล้ว ฉะนั้นแสดงว่า
อืม
EP หน้าเราต้องเห็นละ ฉันคาดหวังแล้วนะฉันคาดหวังแล้วนะเพราะฉะนั้นเรา
เธอคาดหวังอะไรเนี่ยเธอดูไปหมดแล้ว
อยากเห็นเบื้องหลังว่าเขายังไง
อยากเห็นว่าเขากี่เทคงี้เหรอ
อุ๊ย
อ๋อ
อยากเห็นละเพราะฉะนั้นเราปิดคลิปนี้กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้า EP 2ขอรัดคิวทำ EP 2เลยนะ
อ้าว
ไม่เธอบอกเขาไปเถอะว่าเธอจะทำ7 EP รวดเธอไม่ต้องไปขอเขาหรอก2 EP ลง EP โอ้ย
ได้จัดให้ <laughs> ไปกันกับทุกคนทุกคนครับเรา
โอเค
จบ คลิปนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปตามไปที่เบื้องหลังของ EP 2กันยังไงคลิปนี้
อ่ะ
EP 1ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
บ๊ายบา
บาย
ย